สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ข้างในเนี่ยจะมีรถอะไรนะคะ บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยแบรนด์รถเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวแจมพาไปดูกันเหมือนเดิมค่ะ ในปีนี้ไปกันเลยค่ะ ปีนี้นะคะดีมากๆเลยก็คือไม่ต้องใช้บัตรกระดาษแล้วค่ะ รักโลกนะคะ เป็นตัว คิว อาร์ code สแกนค่ะ อ่ะ สแกนอีกรอบนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากเราลงทะเบียนสแกนเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอทางนี้เลยค่ะ บูธนิสสันของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าบูธนิสสันของเรามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้นะคะเราก็บูธนิสสันของเราค่ะ ซึ่งปีนี้บูธนิสสันของเราเนี่ยคึกคักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีนิสสันเซรีน่า e-Power นั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงมีคลิปแยกตามไปชมกันได้นะคะ ส่วนตรงข้ามนิสสันของเรานะคะ นี่ก็เป็น Great Wall นะคะ ก็มีรถไฟฟ้าตามเหมือนเดิมค่ะ มากมายก่ายกองนะคะ ถัดจากบูธนิสสันนะคะ ก็จะมีนี่เลยมิตซูนะคะ ที่โชว์ก็จะเป็น Xpander นะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็นรถ เอช อี วี นะคะ เป็น X-Force นั่นเอง ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดู ดูมีความหน้าตาในรถไฟฟ้านิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงข้ามกับมิตซูก็จะเป็น เอ็ม จี นะคะ ปีนี้นี่ก็สีสันมากค่ะ แต่งมาเป็นรถซิ่งเลยนะคะ เอ็ม จี ก็จะมีหลายแบบมาก เอ็ม จี สาม เอ็ม จี สี่ นะคะ ก็นี่เลยบูธ เอ็ม จี ต่อไปนะคะ ถัดจากอันนี้ก็จะเป็นนี่ Audi มีความรู้สึกว่าปีนี้เนี่ย Audi บูธใหญ่มากเลยนะคะ นี่ และรถของ Audi ปีนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยก็รู้สึกว่าหลากสีหลากสันมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น โตโยต้าค่ะ บูธใหญ่มโหฬารมากนะคะ ถ้าเทียบกับที่ดินแล้วเนี่ยก็เหมือนซื้อที่ดินไปประมาณ สามสิบ ไร่นะคะ นี่ โตโยต้าเนี่ยก็มีหมดนะคะ มาพร้อมครบนะคะ ไฮลงไฮลักซ์ ยาริสนะคะ ก็มีครบค่ะ ดูเยอะมาก ส่วนตรงข้ามของ โตโยต้านะคะ ก็จะเป็น XPeng ค่ะ นี่ XPeng ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง เป็นแบรนด์รถไฟฟ้า รูปร่างหน้าตาสวย อันนี้ก็หน้าตาคล้ายๆรถตู้เลยนะคะ เอ็กซ์ ไนน์ ค่ะ ก็เป็นรถที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะคะ ในงาน Motor Expo ค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอ่ะ ข้าง โตโยต้าก็ต้องมี Lexus ค่ะ Geely นะคะ ก็จะมี Geely ที่เป็นรถกระบะค่ะ เก๋มากๆ นี่นะคะ Geely ชื่อรุ่น ลิดดาร่า ชื่อรุ่นนี้อ่านยากนิดนึงค่ะ นี่จีลี่สวยมากเลยนะคะ สีเป็นรถกระบะสีพาสเทลว่า โอ้ย ดูสวยมากเลยค่ะ ก็มีจีลี่นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นนี่เลยฮุนไดนะคะ รถผู้ดีชาวเกาหลีใต้นะคะ ก็ชอบนะคะ แต่ราคาแพงมาก ซื้อแล้วปัดเหงื่อนิดนึง แต่ก็ตามสไตล์ค่ะ เกาหลีเขาขึ้นชื่อเรื่องความเนี้ยบนะคะ สมรรถนะดี เพราะฉะนั้นก็ เป็นรถดีๆ คันหนึ่งค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ นี้ก็จะเป็นบูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ก็ feel Toyota นะคะ ประมาณ สาม ไร่ บูธของ บี เอ็ม ประมาณ สาม ไร่นะคะ รถก็เยอะมากเลยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็น Zeekr ค่ะ ก็จะมี Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ โอ้ คันนี้นี่สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดู ตัวรถเนี่ยมันเป็นตัวรถสีเทานะคะ แล้วก็ตัดด้วยกับล้อสีเหมือน rose gold นะ ไปดูด้านข้างกันดีกว่า เมื่อกี้ดูฝั่งนั้นล้อเหมือนสี rose gold ดูฝั่งนี้ล้อสีเงิน <laughs> อ่ะ ตรงข้าม Zeekr ค่ะ ก็จะเป็น Ford นะคะ ก็เหมือนอยู่ layout เดิมเลยก็ Ford นะคะ ก็จะมี Ranger นะคะ มี Raptor นะคะ ก็เป็นรถกระบะไฮโซนะคะ เพราะว่าขับแล้วเนี่ยดูเป็นคนรวยมากค่ะ รถกระบะ แล้วก็ข้างในนะคะ มี Everest ค่ะ มาค่ะ เราก็มาเดินรูเล็กรูน้อยนะคะ ดูรถสวยๆ งามๆ กันสักหน่อยอย่าง Rolls Royce ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น Rolls Royce Cullinan นะคะ อยากจะบอกพี่แถบว่าขอสักคันได้ไหม ได้หรือไม่ ดูสิคะ Rolls Royce แต่ละคัน สวยทั้งนั้นเลย อยากได้ ต่อมานะคะ ข้างๆ Rolls Royce ก็จะเป็นอะไรไม่ได้นะคะ คู่หูคนดีคนเดิมอย่าง Aston Martin นะคะ ก็จะมีตัว ดี บี เอ็กซ์ นะคะ ไหนดูซิว่ามี Vantage ตัวที่เราไปรีวิวกันไปงานเปิดตัวเขาไหมนี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Vantage ตัวที่เราเพิ่งไปงานเปิดตัวเขามา แล้วก็ลงคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถแวะเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้เลยค่ะ รถจี๊ปนะคะ น่ารักมากๆเลย ซึ่งถามว่าเราเคยได้ขับรถจี๊ปยังก็ขับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็บูธใหญ่บูธหนึ่งก็ครบครันค่ะ มีประมาณ สาม ล้าน แบรนด์นะคะ ข้างๆจี๊ปก็จะเป็น Maserati ค่ะ นี่ Maserati นะคะ ก็จะมี มาให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ มาต่อกันเลยนะคะ ก็ทางนี้นะคะก็จะมี เกียค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์รถเกาหลีนะคะ ที่เป็นรถคุณภาพดีนะคะ แต่ก็ราคาก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ แพงดีนิดนึงนะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น Volvo ค่ะ ซึ่ง Volvo ก็จะมี อี เอ็กซ์ นะคะ สี่สิบ สีสวยมาก ชอบมาก สีนี่ดูแบบ earth tone มากค่ะ เป็นเหมือนสีน้ำตาลค่ะ ต่อจากตัวเกียร์นะคะ เราก็จะมีในส่วนของตัว Mazda ค่ะ อ่ะ หลบหลบหน่อย ไปทางนี้ค่ะ หลบ <laughs> โอเคค่ะ มี Mazda นะคะ ซึ่งปีนี้ Mazda เรามาในธีมสีเทาค่ะ ด้านในสีแดง เดี๋ยวให้พี่ตากล้องพาไปดูเลยค่ะ สีแดงไม่ได้สวยคันเดียวนะคะ คันข้างๆก็สวยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับป่าแมนนะคะปีเป็นไงบ้างคะปีนี้เห็นราคาเซรีน่าของเราหรือยังคะ
อ่าสวัสดีครับ ยัง
ราคาเซรีน่าของเรานะคะ
เปิดยัง
เปิดตัว e-power แล้ว หนึ่งจุดหกเก้า ค่ะ
โอ้ดี
ช่วยขายด้วยนะคะ
ก็คือแพงจากรุ่นปกติ
ตอนรุ่นเก่าหนึ่งจุดสี่ล้านสี่หกค่ะ
ตอนนั้นมันล้านสี่ หนึ่งล้านสี่หก
อันนี้ หนึ่งจุดหกเก้า ค่ะ
ก็เพิ่มมาไม่กี่แสน
ป่าแมนอยากรีวิวไหมคะ วันไหนเรียนเชิญที่
เอาดิ
ที เค เอฟ เลยนะคะ เดี๋ยวให้ยืมรถ
เอาใกล้ๆได้ไหม
แต่เดี๋ยวน้องขับรถไปให้ป่าแมนรีวิวค่ะ
อ่าได้ได้ยินดียินดี
ยังไงก็เดี๋ยววันไหนเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ข้างๆนี้นะคะ ก็จะเป็น Porsche ตามสไตล์ Porsche นะคะ เขาก็จะเอารถมาวางสีสันสดใสด้านบนนะคะ ใหม่เลยเป็น Taycan นะคะ สีม่วงสวยมาก แต่ที่สวยกว่า Taycan รู้สึกจะเป็น Panamera สีนี้ค่ะ รู้สึกแปลกตาค่ะ ต่อมานะคะ ข้าง Porsche ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Mercedes-Benz นะคะ นี่ เด่นเป็นสง่าเลยนะคะ ก็สงสัยจะเป็นตัว G ค่ะ คันใหญ่เริ่มเลยนะคะ อยากได้มากแต่ว่าดูจากสภาพการขับรถของเราแล้วขับได้แต่รถคันเล็กๆนะคะ ขับไปก็อาจจะชนค่ะ เพราะว่าน้องคันใหญ่เกินนะคะ นี่แต่ว่านี่ Mercedes-Benz นะคะ รถมีแต่รถสวยๆค่ะ ตรงข้ามกับเบนซ์นะคะ ก็จะเป็น Isuzu ค่ะ ซึ่ง Isuzu นี่ก็เจ้าแห่งรถกระบะเยอะมากนี่ มีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแต่งซิ่งนะคะ รถกระบะส่งของนะคะ รถกระบะใช้งานเข้าส่งเข้าสวนนะคะ แล้วก็มีคุณพี่คนนี้เขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาแขนสั้นน่ะ เออโอเค <laughs> โอเค ไปกันต่อ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เดนซ่าค่ะ ดี ไนน์ นะคะ เป็นรถตู้ค่ะสำหรับแจมนะคะ ส่วนตัวแจมเห็นเยอะค่ะ ตรงข้ามเดนซ่านะคะ ทางนี้ก็จะเป็นฉางอันนะคะ ปีนี้ไม่ขายเลยค่ะ ขายนี่ค่ะเฮลิคอปเตอร์ <laughs> เขาขายเฮลิคอปเตอร์ไหมคะ ว่าจะซื้ออยู่ช่วงนี้ที่เมืองไทยกลับมารถติดอีกแล้วนะคะ กรุงเทพก็คิดว่าซื้อเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็น่าจะเหมาะนะคะ ต่อมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ บี วาย ดี นะคะ ปีนี้บอกเลยว่า test drive ของ บี วาย ดี เขาอลังการงานสร้างสรรค์มากนะคะ เห็นว่าเขาสร้างสระน้ำมาให้ บี วาย ดี test รถด้วยนะคะ บี วาย ดี นี่ก็มีเยอะนะคะ Sea Lion เจ็ด Sea Lion หก นะคะ ออโต้นะคะอ๋อถ้าแต่มีเวลาทันนะคะ ในวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองไป test รถดำน้ำให้พี่ๆดูกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเนต้าค่ะ บูธใหญ่มากเลยนะคะ แต่ทำไมดูโล่งจัง <laughs> ข้างในมันดูหลวมๆนิดนึงนะคะ ก็เนต้านะคะ นี่ก็ เนต้า X นะคะ เนต้านะคะ แล้วก็มีเนต้าหลายๆรุ่นเลยค่ะ ต่อมานะคะทางขวานี่แก๊กนะคะ หรือว่า คุณพี่ไอออนนั่นเองนะคะ นี่ก็บูธนะคะ ดูน่ารักสดใสนะคะ รู้สึกทำไมปีนี้หลายๆบูธนะคะ รถสีเรียกว่าสีครีมเนี่ยเยอะมากตั้งแต่วันโวแล้วนะเมื่อกี้อันนี้ก็ไอออนนะคะ ก็มีรถสีนี้นะคะ สงสัยเขาเป็นธีมรักโลกนะคะ ช่วงนี้ earth tone มานะเนี่ยสีนี้เยอะมากเลยนะคะ เขามีกันหมดนะคะ ทุกบูธยกเว้นนิสสันของเรานะคะสำหรับสีนี้ ต่อไปทางซ้ายอันนี้นะคะ ก็โอโมดะนะคะ ไม่เห็นสักคันเลยค่ะ เพราะว่าปิดปิดผ้าอยู่นะคะ เตรียมตัวเปิดตัวนะคะ รุ่น อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวจะ insert ไว้ให้ค่ะ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่ง wall charge
มาต่อกันนะคะกับที่นี่เลยค่ะจีลี่ค่ะ จีลี่นี่นะคะนี่บูธของจีลี่ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถจีนนะคะจีลี่ เมื่อกี้เราก็เดินผ่านจีลี่กระบะมา อันนี้ก็เป็นจีลี่รถเก๋งนะคะส่วนตรงข้ามกับจีลี่นะคะ ก็คนดีคนเดิมของประเทศไทยนะคะ กับบูธ ยานยนต์แห่งประเทศญี่ปุ่นอย่าง Honda นั่นเองค่ะนี่นะคะ บูธใหญ่นะคะ ประมาณ สาม ไร่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า หนึ่งจุดห้า ไร่ขายรถอีก หนึ่งจุดห้า ไร่ขายมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะฉะนั้นใครมาซื้อ Honda ก็ two in one ค่ะ ซื้อรถหรือจะซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ดูได้เลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้มาน้อยๆนะคะ มาเยอะมากอลังการงานสร้างมาก ตรงข้าม Honda นะคะ ก็จะเป็น Suzuki นะคะ นี่รถคันเล็กๆ จิ๋วๆนะคะ น่าลงน่ารักตามสไตล์ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น รถประเทศอะไร น่าจะชื่อทางนี้นะคะ จูนเหยา หรือเปล่า โอเคค่ะ ก็ ดูจากทรงนะคะ ก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้าจากมณฑลมังกรนั่นเองค่ะ ไปกันต่อค่ะ สุดทางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถมอเตอร์ไซค์แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha นะคะ บี เอ็ม นะคะ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ Harley นะคะ แล้วก็ Suzuki ค่ะ Kawasaki นะคะ ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่าที่พิเศษเลยคือ Yamaha เยอะมากค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ ไม่ได้มาแต่มอเตอร์ไซค์นะคะ ของ Yamaha เนี่ยรุ่นเยอะมากดีนะคะ ที่เราขายรถถ้าเราขายมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราก็คงรีวิวกันปากคอคอแห้งกันไปเลย Yamaha นะคะ ก็ยังมีต่อค่ะ มี เอ่อเจ็ตสกีมาออกบูธด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบครันครบถ้วนค่ะ มาต่อกันที่ บี เอ็ม นะคะ บี เอ็ม มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นชื่อด้วยความแบบหรูหรานะคะ คันบะเอิกบะเอกนะคะ นี่ บี เอ็ม ค่ะ เดี๋ยวนี้มอเตอร์โชว์ของเราเนี่ยไม่ได้ขายแค่รถแล้วนะคะ เราขายนี่เรามีบูธขาย เจ็ตสกีด้วยค่ะ ซี เอฟ เจ็ตสกีแล้วเราขับกลับสมุทรสาครกันดีไหมคะพี่ๆ ไปกันต่อค่ะ ทุกวันนี้นี่คึกคักนี่ไม่ใช่แค่แบรนด์รถนะคะ แบรนด์มอเตอร์ไซค์ก็คึกคักค่ะ นี่เลยค่ะ อุ้ยมอเตอร์ไซค์ผีหลอก <laughs> โอ้ โหมอเตอร์ไซค์วิ่งเองได้ค่ะ ตายแล้ว ถ้าเราไม่ขับเราจะถึงบ้านไหมคะ เนี่ย มอเตอร์ไซค์วิ่งเองได้ค่ะ แต่ชื่อแบรนด์ยังอ่านไม่ออกนะคะ แต่ว่าตื่นเต้นมาก ไปค่ะ เราไปเดินรูทนี้กันต่อของเรากันดีกว่า อ่า ตรงนี้นะคะก็จะมีแบรนด์มอเตอร์ไซค์อีกสัก สองสาม แบรนด์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่กำลังเปิดตัวนะคะ สื่อมวลชนเยอะมากค่ะ ชมค่ะ ก็ หมดแล้วนะคะ เราก็จะเดินให้ครบทุกซอกทุกซอยกันไปเลยค่ะ ก็อันนี้ก็แบรนด์สุดท้ายนะคะสำหรับ เชอรี่ ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ แบรนด์รถจาก แดนมังกร มีโชว์ด้วยกันอยู่ประมาณสี่คันนะคะ ห้าคัน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ในปีนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถมาดูได้นะคะ ที่งาน Motor Show เนี่ยงานเขามีตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ ถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันได้เลยนะคะ โดยเฉพาะบูธนิสสันของเราเนี่ยมีรถนะคะ Serena e-Power ราคาดีราคาพิเศษนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็มีรถอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยมากันได้ที่งาน Motor Show นะคะ วันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย